มาอยู่นี่พอมันมีความสุขบ่
โอ้ยก็ว่ามีความสุขอยู่แล้วลูกเอ้ย
ครับผม
พ่อก็อยู่นี่ก็อยู่ธรรมดาเลี้ยงผู้เลี้ยงป้าน้ำผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายลูกยามมื้อเช้าก็ปล่อยควายออกงัวออก
อืม
ปล่อยกินซื่อๆดีล่ะ
ครับผม
บ่ได้ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหมูก็ที่สองตัว
ครับหมูมีสองตัว
ครับ
ครับผมปลูกผักเอ่อครัวเรือนนำ
ปลูกกว่าครัวเรือนปลูกอยากกินหยังก็กินทีละนี่
ครับผม
บ่มีปัญหาได้ล่ะมีแต่หมู่มาหา
ครับ มีแต่หมูมาหา
<laughs> ครับมีแต่หมู่มาหามากินน้ำ
ครับ อืม
มาผู้นั้นมาผู้นี้มา
ครับ
มาก็อยากกินปลาผมก็เอาปลาให้
ครับผม
อืมอยากกินหยังผมก็หามาให้
อืม
อยากกินหน่อไม้หน่อมีก็เอาไปอยากกินอันนั้นผักหญ้าขาหุ่นอ้าว
ผลไม้รากไม้
เอาไปผลไม้รากไม้นี่เอาไปกิน
ครับผม
อันคันมันพอกินก็กิน
อ
คันืบ่พอกินก็อย่าเอาไป
ม ครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับวันนี้พาพี่น้องนะครับมาเบิงเกษตรผสมผสานนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะครับ คุณพ่อสุรินทร์อนันต์สวัสดีพ่อครับ
พ่อสุรินทร์ ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนะครับพ่อสุรินทร์อนันต์ครับ
ครับพิกัดนี้
บ้านสวนกล้วยครับ ตำบลตองปีดอำเภอหนองเกี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับพอเอ่อพื้นที่ตรงนี้แปลงนี้จากจากไรครับพ่อครับ
แปลงนี้มันสิบสิบไร่ครับแปลงนี้แปลงนี้อันนี้สิบไร่
สิบไร่ ครับผม
บัดนี้ครับแบ่งมาเฮ็ด สวนผสมนี่อีกไร่ครึ่งครับ
ไร่ครึ่ง
ครับเฮ็ดนี่
อันนี้ไร่ครึ่ง
ครับโอ้อันงานครึ่ง
ครับเฮ็ดหยังเนี่ย งานครึ่ง
ครับ
ครับผมอันนี้เฮ็ดมีเฮ็ดหยังเนี่ยพอครับที่แรก
งานครึ่ง พออันเฮ็ดสาปล่อยปลาครับนี่
ครับ
ครับเฮ็ดสาหน่อยปล่อยปลาเล่นเล่นไป
ครับผม
พอได้อยู่ได้กิน
จุดเริ่มต้นนี่ที่มาเฮ็ดหมองนี่พอมีความคิดอย่างไรถึงมาเฮ็ดตรงนี้ครับพอครับ
โอ้ยพอบ่มีเวียกมีงาน
ครับ
อยู่เฮือน
ครับ
อยู่ซื่อๆมีแต่ไปเล่น
ครับผม
บัดนี้ก็กินแต่เหล้า
ครับ
ผมก็เลยว่าก็ให้ลูกผมก็ว่าเอาที่ไปเฮ็ดเฮือนให้อยู่หน้า
ครับ
ไปหาอยู่ให้อยู่หน้าผมมันมาท่านเออก็แม่นความเขาอยู่
อืม ครับผม
เฒ่าแล้วมันมา
ครับ
ไปหาอยู่นาอยู่หน้าผมก็เลยว่าไปอยู่หน้าก็ต้องเฮ็ดสาเลี้ยงปลาเด้ว่าท่าน
ครับผมแล้วสระหมองนี่นี่เอ่อลงทุนไปหลายไปไหนพอครับนี่
บอกมัน ครับ ลงทุน มัน เท่าไหร่เนาะมันเฮ้ยใหญ่ แสนกว่าบ่คือหมื่น ถึงหมื่นกว่าบาทเนาะ หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ
ครับหมื่นกว่าบาท
ครับ
อืมที่ไม่
ลงทุนที่แรกบ่แพงไหน
ครับ
แต่นี่หน่อยมันรุดเล่นๆไป
อืม
หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ
ลึกบ่ครับพอนี่สระนี่
บ่ครับบ่ครับบ่มันหาสิบเส้นนี่
ห้าสิบเซน
ครับ
เลี้ยงปลาอย่างนี้พอครับนี่
เลี้ยงปลาดุก ปลานิลปลาตะเพียนนำ
อืม ครับ
ครับเลี้ยงสามอย่างนี่แหละ
เลี้ยงสามอย่าง
ครับ
ครับผมแล้วพ่อนี่หลังจากที่เลี้ยงมานี่มีประสบปัญหาอย่างนี้ครับพ่อ
บ่มีปัญหาได้ล่ะมีแต่หมู่มาหา
ครับ มีแต่หมูมาหา
<laughs> ครับมีแต่หมูมาหามากินน้ำ
ครับ อืม
มาผู้นั้นมาผู้นี้มา
ครับ
มาก็อยากกินปลาผมก็เอาปลาให้
ครับผม
อืมอยากกินหยังผมก็หามาให้
อืม
อยากกินหน่อไม้หน่อมีก็เอาไปอยากกินอันนั้นผักหญ้าขาหุ่นอ้าว
ผลไม้รากไม้
เอาไปผลไม้รากไม้นี่เอาไปกิน
ครับผม
อันคันมันพอกินก็กิน
อืม
คันบ่พอกินก็อย่าเอาไป
ครับผม
ให้มันพอก่อนจะก็กินว่ะ
ครับผมแล้วปลา
มันพอกินก่อน
ปลาที่เลี้ยงนี่สามบ่อนี่พ่อเลี้ยงปลาอย่างเนี่ยครับนี่
เลี้ยง ปลาดุกทั้งสองครับปลาดุกทั้งหมดเอาเลยครับปลาดุก
ปลาดุกทั้งสองเลย ครับผม
บ่หันเลี้ยงปลาอื่นมันออกดี
ครับ
ปลาหมอน่ะก็ออก
ครับ
ปลาหมอมันออกออกดีแห้ง
ปลาดุกบ่ออก
ปลาดุกนี่บ่ออก
ครับผมอืมอันนี้เลี้ยงได้จากเดือนแล้วพอครับนี่บ่อนี่
ครับ ตัวนี้ได้ปีกว่าแล้วครับนี่
ปีกว่า
ครับ
ครับผมแล้วบ่อท่านไปเลยครับพอเป็นไง
บ่อตัดไปกำลังได้ห้าวัน
ห้าวันเพิ่งลง
เอามาปล่อยไปห้าวันแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อืม
กำลังปล่อยไปห้าวันอยู่หันนั่น
ครับผมแล้วมีมีเลี้ยงอย่างเนี้ยพอครับไอ้มงนี้
มีเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่นั่นแหละครับ
เลี้ยงผสมผสานไป
เลี้ยงผสมผสานทุกอย่างเอาโลด
ครับผม
เลี้ยง
อืม
บักพริกบักเขือก็ปลูกเลาะนี่ที่ละเลาะนี่เต็มอยู่นี่
ง่ายๆครับเป็นบ่
ง่ายๆ
ครับผม
อยากก็กินบ่อยากก็อยู่
อืม
ผักเสืออมเสือเอ็มหมู่นั่น
ครับผม
กล้วยหยังกับเต็ม
ครับผมแล้วระบบน้ำคุณพอ
อืม ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ครับ
เฮ็ดยังไงครับระบบพอ
มาเบิ่งกันเลยโซลาร์เซลล์นี่
ครับผม
ระบบน้ำนี่มาเบิ่งกันโลดนี่
ครับ
อยากเบิ่งน้ำก็บ่เบิ่งนี่ไหลบ่เศร้า
อะไรบ่เศร้าเลยบ่
ครับไหลบ่เศร้านี่
ลงทุนหลายบ่ได้ครับโซลาร์เซลล์ครับพอ
ลงทุนสี่หมื่นครับ
รวมรวมสี่หมื่น
รวมรวมสี่หมื่นครับนี่นี่นี่ไหลไหลเข่งเข่งให้เบิ่งอยู่นี่ครับ
ทั้ง ครับผมทั้งเบิดเลย
ทั้งหมด
ไหลลงบ่อจังซี่ไหลลงบ่อเรื่อยบ่อืม
ไหลลงบ่อ เอาไหลเต็มบ่อออกจากบ่อไปอีก
ไหทงหน้า
ครับลงตรงหน้า
ครับผม
ลงลงหน้าหน้าเลยนี่
บ่ได้ย่านบ่ได้ย่านเสียน้ำ
บ่ได้ย่านเสียหน้า
บ่ได้ย่านเสียค่าไฟ
บ่ บ่มีค่าไฟครับ
<laughs> ครับผมอืม
โซลาร์เซลล์บ่มีค่าไฟ
อันนี้ปลาคือหาหามือนี่บ่
หามือครับนี่ปล่อยได้หามือ
ลงไปหลายปานใดครับพ่อนี่
ป้า
ครับ
หาพัน
ห้าพันตัว
ขาพันตัว
ในบ่อนี่
แล้วบ่อนี่
ความกว้างความลึกเท่าใดครับบ่อนี่นี่
ความกว้างนี่ยาวสี่เมตรโอ้กว้างสี่เมตร
กว้างสี่เมตร
ยาวหกเมตร
ยาวหกเมตรเนาะลึกเพียงเข่า
ครับ ลึกเคียงเข่านี่เลย
ครับผมอืม
ครึ่งเมตร ลึกครึ่งเมตร
ครับผมแล้วแล้วมาอยู่นี่พอมันมีความสุขบ่
โอ้ยก็ว่ามีความสุขอยู่แล้วลูกเอ้ย
ครับผม
พ่อก็อยู่นี่ก็อยู่ธรรมดาเลี้ยงผู้เลี้ยงป้าน้ำผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายลูกยามมื้อเช้าก็ปล่อยควายออกงัวออก
อืม
ปล่อยกินซื่อๆดีล่ะ
ครับผม
บ่ได้ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหมูก็ที่สองตัว
ครับหมูมีสองตัว
ครับ
ครับผมปลูกผักเอ่อครัวเรือนนำ
ปลูกกว่าครัวเรือนปลูกอยากกินหยังก็กินทีละนี่
ครับผม
อืม
อืมหน่อมงหน่อไม้ก็ปลูกไป
บะหมี่บักม่วงบักมันมี
ครับผม
ครับ
อืม
จันละอันบ่ได้เลยไก่กับลูกมาเห็นใหม่อีกมันว่าทุกเทพมันก็มาเฮ็ด
ครับผมมีไก่อย่างนี้ครับพอครับ
ไก่บ้านเจ้าของไก่น้ำบ้านไก่พื้นบ้านแล้วก็ไก่
ครับ
พออันพันธุ์ไก่พันธุ์นั่น
ไก่พันธุ์เนื้อ
ไก่พันธุ์เนื้อ
ครับผมอืมแล้วโครงสร้างพอนี่ลงทุนเอ่อแพงมาได้ครับพอนี่
นั่นไก่พันธุ์เนื้อนั่น ลงทุนหมื่นกว่าบาทดีครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับ
เฮ็ดเป็นมาตรฐานเลยบ่
เฮ็ดมาฐานเลย
อยู่ได้เป็นสิบปี
อยู่ อยู่ได้เป็นสิบปีแล้วนั่น
<laughs> ครับผม
โซลาร์โอ้ยอันอันนั้นใจนั่น
อืม ครับผม
มีตะนางตะหยังใส่วัดเรียบร้อย
อืม
ยังแต่จะบ่ปูอันนั้นน่ะมันต้นตัว
ครับผม ข้างๆก็ปลูกคาปลูกตะไคร้
<laughs> ปูตะไคร้ใจแล้วบัดนี้
ครับผมอืม
ยังกบบ่ทันมากบยังเพาะอยู่
กบที่เลี้ยงกบต่ออีก
มี
ครับผมโอ้เขาทาดีเนาะ
เพราะว่าจะเอามาอยู่กบนั่น
ครับผม
เขาจะได้อยู่หลายหมื่นโตอยู่
อืม
เขาจะมาให้ลูกลูกชาย
ครับผม
ว่าถ้าเลี้ยงกบเฮ็ดบ่อยเด้อว่าซั่นยังบ่ได้เฮ็ด
ครับผมแล้ว อืมแล้วโครงการคุณพ่อสิเอ่อเฮ็ดเพิ่มไปอีกหรือว่าสิเฮ็ดพ่อแค่นี้ก่อนครับ
ที่เพิ่มไปอีกเรื่อยๆนะ
ครับผม
อืมบ่อยู่บ่เศร้าดอกสิเพิ่มไปเรื่อยไปเรื่อย
อืม
จนว่า ขี้ข้านใหญ่พุ่นละ
จนขี้ข้านจนว่าเฮ็ดบ่ได้
ครับ ยามใดเฮ็ดบ่ได้จังสิเศร้า
อืม ครับผม อืม
ว่าเจ็บปวดเด้อนี่โอ้ยเมื่อยแล้วบ่บ่เอาดอกเด้อว่าซั่น
ครับผม
จังสิเศร้าคันเฮ็ดใจจังซี่ไปจังซี่ได้ผมบ่เศร้า
ครับผม
ผมสิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม คุณพ่อมาอยู่จั่งซี้นี่ ลูกเต้าเพิ่นดีใจนำบ่ครับ
โอ้ยเพิ่นดีใจแล้วเพิ่นเฮือนก็อยู่บ้านก็หลังบักใหญ่นึงใดนี่
ครับ ครับ
เขาก็บ่อยู่เฮือนอยู่บ้านนั่นล้านกว่า
แต่บ่อยู่ อืม
เฮ็ดนี่
โอ้บ่ธรรมดารวยตัวนี้
ล้านสองแสนพุ่นเฮ็ดบ้านอยู่อยู่บ้านหลังบักใหญ่
ครับผม
ได้หมดที่ซ้ำนี่
แต่บ่อยู่
แต่บ่อยู่
มาอยู่ทุ่งนา
ผมว่าบ่บ่มักผมมาอยู่ตรงหน้า
อื ม ครับผม
มันอยู่บนมันออกยากเขายากมันก็เลย กับคนตีสินนินทากันแน่ว่านี่
ครับผม
ว้าวจอดจอดแจดแจดผมบ่มักนิสัยแบบนั้น
อ่า
ผมว่ามาอยู่มิดมิดจังซี่
ครับผม
มันสิดีกว่า
โอ
อยู่ซั่น้
นี่คือ
มาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่นี่
ครับผมคุณ
มันสิดีกว่าซั่นอีก
คุณพ่อหวังรายได้จากเอ่อจุดเฮ็ดเกษตรหม้องนี้บ่
ก็บ่ก็พอได้อยู่ได้กินนะ
ครับ
บ่หวังรายได้ปานนั้นได้ปานนั้นดอกเอาแต่พอได้กิน
อืม ครับ
พอได้ขายแน่พอได้ซื้อพริกซื้อเกลือซื้อหยังแน่นะ
ครับผม
ซื้อซื้อรถซื้อหยังกิน
อืม
แต่ว่าหังบ่ อันนั้น บ่หวังว่าสิเอาเงินล้านเงินแสนนำเขาดอก
ครับเฮ็ดเพื่อมีความสุข
พอได้กินก็เอาเพื่อมีความสุขเจ้าของ
อืม
เงินล้านเงินแสนเนี่ยบ่เอาดอกบ่มีสิบ่ได้ดอก
ครับผม โอ้ สุดยอดแฮงครับ นี่เฮ็ดได้ดีเนาะ
อืม เอาแต่แค่
นี่ก็เลี้ยงปลา
พออยู่พอกินนี่ก็เอาแล้ว
ครับผมบั้นปลายชีวิตเนาะคุณพ่อเนาะ
วันปลายชีวิตแม่น้
โอ
ถูกต้องเลย
สุดยอดครับนี่ ชีวิตคนเฮาก็คือความสุข
ชีวิตคนเฮามันก็ได้จังซี่ล่ะ
ความสุขก็ต้องหาเอา
หลังคนน่ะอยู่ซื่อโจโคอยู่กับบ่เฮ็ด
ครับ
มักกินน้ำผมนี่ก็มี
อืม
อยากก็มาหาผมกินกินโลด
ครับ
อยากกินกินโลดไปจี้กินมาปิ้งกิน
ครับ
กินแล้วเมื่อจะเอาให้เมื่อพร้อม
ครับ ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs>
คุณพ่อครับท้ายนี่ก็ ให้คุณพ่อเอ่อแนะนำเกษตรที่ว่าผู้ใดอยากออกมาเฮ็ดเกษตรจังซี่ต้องเริ่มต้นอย่างไรครับพ่อครับ
อืม เออครับครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตัวอย่างของผมนี่คันอยากฮู้อยากเห็นอยากเบิ่งอยากเบิ่งตัวอย่างมาเบิ่งเอา มาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดคือผมนี่ล่ะ เฮ็ดน้อยๆแต่ลงทุนก็ได้น้อยแต่ว่าเอามันมีคุณภาพหลายได้บัดนี้ได้กินก็แม่น
ครับผม
ได้ไข่พี่น้องกินก็ดีใจพี่น้องก็ดีใจนำ มาเห็นคือผมนี่ล่ะพี่น้องอย่าสิไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่เล่นซื่อๆมาเอาโซลาร์เซลล์มาใส่ แล้วก็ก้นสาขึ้นแล้วก็ปล่อยปลากินมันก็มีความสุขกว่าละคน
ครับผมอืม
เท่านั้นล่ะครับ
ครับผมสำหรับท่านนี้ก็ขอบคุณพ่อ
เออ
คุณพ่ออานันต์นะครับ
ครับสุรินทร์อันนั้นครับ
คุณพ่อสุรินทร์อานันต์เนาะ
ครับครับครับอืม
ครับผมก็ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้เบิ่งสวนแล้วก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่อยากเฮ็ด
ครับ คนที่อยากเฮ็ด
ก็บ่จำเป็นว่าเขาต้องอายุหลายแล้วเขาไปเฮ็ดเริ่มต้นเริ่มเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณคุณพ่ออนันต์สุรินทร์อนันต์หลาย ๆ นะครับที่มาให้ความรู้กับ
ครับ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 
เอ่อสำหรับคลิปนี้บ่าวบ่าวพงก็เอ่อขอจบคลิปแค่เพียงนี้นะครับเอ่อก่อนที่จะ เอ่อ เบิ่งคลิปอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ วิถีเพื่อนเกษตรเด้อครับสวัสดีครับ